สำนวนและคำในภาษาเยอรมันที่เราไม่สามารถที่จะแปลตัวต่อตัวได้ Abgehen wie eine Rakete หรือ abgehen wie Schmidts Katze ตัวนี้จะแปลว่าเร็วมาก Zum Beispiel das Auto geht ab wie eine Rakete. รถคันนั้นเร็วมาก Ad hoc ตัวนี้จะแปลว่าทันที เป็น synonym เดียวกันกับ sofort เลย Zum Beispiel wir haben uns ad hoc entschieden. เราได้ตัดสินใจกันอย่างทันทีทันใด Ähnlich ticken อันนี้จะแปลว่ามีความคล้ายกัน มีนิสัยเดียวกัน มีการทำตัวที่คล้ายกันหรือว่าเหมือนกันนั่นเอง Zum Beispiel Anna und Susi ticken ähnlich. อันนาและซูซี่คล้ายกันมาก มีแนวคิดเดียวกัน ทำตัวคล้ายๆกันเลย Alle Hände voll zu tun haben อันนี้จะแปลว่ามีงานเยอะหรือว่าจะต้องทำอะไรหลายๆอย่าง Zum Beispiel ich habe dieses Wochenende keine Zeit, weil ich alle Hände voll zu tun habe. วันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้ฉันไม่มีเวลาเลย เพราะว่าฉันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่จะต้องทำ Alle Zeit der Welt haben อันนี้จะแปลว่ามีเวลาเยอะมาก ไม่ต้องรีบ Zum Beispiel wir müssen uns ja jetzt nicht entscheiden. Wir haben doch alle Zeit der Welt. เราไม่จำเป็นที่จะต้องมาตัดสินใจตอนนี้ เรามีเวลาอีกเยอะเลย Alles durch die rosarote Brille sehen อันนี้จะแปลว่ามองโลกในแง่ดีทั้งหมดเลย Zum Beispiel du darfst nicht immer alles durch die rosarote Brille sehen. Es sind nicht alle Menschen lieb. เธอไม่สมควรที่จะมองโลกในแง่ดีทั้งหมดเลยนะ มีหลาย ๆ คนที่เขาไม่ได้ใจดีนะ Alles hat ein Ende, nur die Wurst hat zwei. อันนี้จะแปลว่าสักวันหนึ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปเอง Alles für die Katz sein อันนี้จะแปลว่าเปล่าประโยชน์หมดเลย Zum Beispiel die ganze Arbeit war für die Katz. งานทั้งหมดเนี้ยเปล่าประโยชน์หมดเลย Alles was Rang und Namen hat อันนี้จะแปลว่าบุคคลที่สำคัญ บุคคลที่มีชื่อเสียง หรือว่าบุคคลที่มีระดับนั่นเอง เมื่อเราคุ้นกับคำเหล่านี้จะทำให้เราเข้าใจภาษาเยอรมันในชีวิตประจำวันได้มากขึ้นเลยนะคะ